สวัสดีครับ หมอแต้มช่อง blackcatseer นะครับ วันนี้ก็มา pick a card สั้นๆนะฮะในหัวข้อ มีใครจะเข้ามาจีบเราไหมนะครับ เป็นหัวข้อที่สืบเนื่องมาจากคลิป Reels นะฮะใน IG ที่ค่อนข้างฮอตมากนะฮะตอนนี้ยอดวิวก็ปาไปแล้ว 300,000 นะครับ สามารถ เข้าไปกดติดตาม IG ได้เลยนะฮะจะแปะ IG ไว้ข้างล่าง นะฮะก็เข้าไปดูเข้าไปติดตามกันได้ นะครับ ก็ตามคำเรียกร้องนะฮะก็มาเป็นแบบคลิปกันบ้างนะครับ ก็อาจจะไม่ได้ ยืดยาวอะไรมากมาย ก็จะไปแบบสั้นๆนะฮะมีไพ่3กองนะครับ จับไว้แล้วนะฮะกองที่1 2 แล้วก็3นะครับ มาดูกันว่าช่วงนี้นะครับจะมีใครเข้ามาจีบเราไหม โอเค เราไปดูกองที่1กันเลยนะฮะขอย้ายกอง ที่2กับ3ก่อน โอเคสำหรับกองที่1นะครับ มาดูกันว่า จะมีใครเข้ามาจีบเราไหมในช่วงนี้นะครับ โอ้ The Lovers นะฮะโอเค The Empress Judgment นะฮะ มาขนาดนี้แล้วเนาะก็ต้องมีอยู่แล้วปะ นะฮะเพราะว่า ตัวของ energy ของไพ่เองเนี่ยออกมาบอกว่าคนที่จะเข้ามาจีบเราเนี่ยครับสามารถเป็นได้ทั้งคนใหม่หรือคนเก่าที่เขากลับมาจีบเราอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะฮะลักษณะความสัมพันธ์เนี่ยครับสามารถนำพาไปสู่การที่ สามารถเป็นแฟนหรือว่าเป็นคนคุยกันได้เลยนะฮะแต่ว่าจะอยู่ในขั้นไหนเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับคนสองคนเนาะเพราะว่าคำว่าเป็นแฟนหรือการแต่งงานการอะไรต่างๆเนี่ยมันคือสิ่งที่นอมของสังคมมันสร้างขึ้นแต่สิ่งสำคัญนะครับมันอยู่ที่ความรู้สึกของเราว่ามันสื่อถึงกันไหมนะลักษณะของคนที่เข้ามาเนี่ยครับก็จะมี energy แบบว่า เป็นเฟมินีนนิดนึงมีความอ่อนไหวอ่อนโยนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งที่มันจะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์เนี่ยครับมันก็คือความรู้สึกของตัวเราที่เราจะรู้สึกหวั่นไหวคือเข้ามาแล้วมีผลต่อใจ แน่นอน แต่อยู่ที่ว่าชอบมากชอบน้อยมันขึ้นอยู่กับตัวเราและเขาจะพูดคุยแล้วก็สานสัมพันธ์กันละนะฮะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมองใน energy ของตัวเราเอง ว่า เราเองอาจจะยังแบบสับสนอยู่เอ๊ะมันดีมันก็ดูดีเกินไปนะ มันจะแบบเป็นคนนี้จริงๆเหรออะไรประมาณนี้ถ้ารู้สึกว่ายังไม่พร้อมนะฮะก็ยังไม่ต้องผลีผลามตัดสินใจใดๆนะครับค่อยๆเรียนรู้กันไปเรื่อยๆนะฮะ มันเหมือนกับการเก็บสะสมความสุขอะเราหยอดกระปุกออมสินวันละ1บาทพอผ่านไป1ปีมันก็มี365วัน365บาทอะไรแบบนี้ความสุขก็เหมือนกันสะสมไปเรื่อยๆนะฮะวันนึงรู้ตัวอีกทีนึงมันก็จะมากขึ้นไปเองพอถึงจุดนึงก็แบบเฮ้ย รักคนนี้ไปแล้วหลงคนนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยโดยที่บางทีมันไม่ต้องใช้เหตุผลอะไรเยอะแยะมากมายเลยถามตัวเองแค่ว่าชอบหรือไม่ชอบ แค่นั้นเลยนะครับก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะฮะ คำทำนายเป็นอย่างไรนะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้น้อมรับคำทำนายมาก็ได้นะ แล้วก็ขอฝากช่องนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหมอแต้มกันด้วยนะครับ ไปต่อสำหรับกองที่2กันเลยนะฮะ โอเค เหมือนเพิ่งผิดหวังจากความรักมาเลยนะเนี่ยมีความคิดมากมีความกังวลนะฮะหรือว่าอาจจะเป็นแผล สดอยู่ก็ได้ <laughs> คือบางคนนะครับอาจจะอยู่ในสภาวะที่ ถ้าไม่ได้แบบเพิ่งอกหักมาหรือแผลสดเนี่ยครับอาจจะมีประสบการณ์ ที่เราเคยผิดหวังมาก่อนนะฮะแล้วก็เราเว้นช่วงระยะเวลาหนึ่งในการที่เราอะครับจะได้ทบทวนตัวเอง เหมือนกับว่า เรา ผ่านความรักครั้งก่อนที่มันอาจจะไม่สมหวังหรือผิดหวังด้วย รูปแบบใดก็ตามมานะฮะ และเราใช้เวลาส่วนหนึ่งในการอยู่กับตัวเองครับอยู่กับตัวเองในการที่เราได้ทบทวนตัวเองแล้วมันจะได้ตกตะกอนตัวเองครับว่า สุดท้ายแล้วความรักความสัมพันธ์ครั้งต่อไปมันต้องเป็นยังไงนะเหตุและผลของสิ่งที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงคือในความคิดมากในความเสียใจในความแบบจี๊ดๆที่มันเกิดขึ้นฮะ เรา รู้เท่าทันสภาวะอารมณ์ของเราได้เป็นอย่างดีคือมันเหมือนกับเราเจ็บเราก็ยอมรับไปเลยว่าเราเจ็บนะเราอยู่ในสภาวะแบบนี้ แล้วพอเรามีสเปซให้ตัวเองได้ลองใช้ชีวิตคนเดียวครับเราก็จะรู้ว่า ความสุขของเราเนี่ยมันคืออะไรโดยที่เราไม่ต้องไปรอการ take action จากใครเราไม่ต้องดึงใครเข้ามาเป็นโลกทั้งใบของเราอะเราสามารถอยู่ได้ด้วยตัวของเราเองแล้วเราก็มีความสุขกับตัวเราเองได้นะครับคือลักษณะพลังงาน มันชัดเจนไปในแง่นี้แต่ไม่ได้หมายความว่าตอนนี้เราเจ็บเราเสียใจหรือเราไม่ move on อะไรอย่างนี้นะแต่มองว่ามันเป็นลักษณะของการที่เราได้เรียนรู้ไพ่มันก็อ่านหนังสือเนาะ The World มันคือการ สิ้นสุดอะครับมันคือไพ่ใบสุดท้ายของ Major Arcana นะฮะมันก็หมายถึงจุดสิ้นสุดจุดที่มันรู้สึกว่ามันลงตัวเหมือนเราได้เรียนรู้ตัวเองได้รู้จักตัวเองมากขึ้น แล้วก็ ตัวของคนที่เลือกไพ่กองที่2ครับอาจจะมี definition ของความรักมีนิยามความรักที่วางไว้ในระดับหนึ่งนะฮะว่า เรามีสเปคแบบไหนเราต้องการคนแบบไหนคนแบบไหนจะเข้ากับเราได้อะไรประมาณนี้หรือคนแบบไหนที่เข้ามาแล้วมันมีกลิ่นตุๆคล้ายๆว่าจะเป็นเหมือนคนเก่าเป็นแบบเดิมอย่างเงี้ยเราจะไม่ยอมให้มันเกิดอะไรแบบเดิมขึ้นมาเหมือนเราเรียนรู้ที่จะ ใช้กลไกในการป้องกันตัวเองและความรู้สึกของตัวเองครับ ก็เลยตีความในลักษณะที่ว่าต่อให้มีคนเข้ามาจีบในช่วงนี้เราก็ยังคง happy แล้วก็ enjoy อยู่กับตัวเองก็คือมีความสุขอยู่กับตัวเองยังไม่ได้ต้องการที่จะดึงใครเข้ามา มันเป็นลักษณะที่ตอบไม่ได้ครับว่าคนที่เข้ามาจะดีหรือไม่ดีแต่เราเลือกที่จะแบบ ไม่ไปคิดไม่ไปโฟกัสกับจุดนั้นอะ คือเลือกที่จะอยู่กับตัวเอง มีความสุขมากกว่า นะครับก็เป็นลักษณะประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่ กองที่2นะครับคำทำนายเป็นอย่างไรสามารถคอมเมนต์บอกกันข้างล่างได้นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามหมอแต้มกันด้วยนะครับเราไปต่อ สำหรับกองสุดท้ายนะฮะกองที่3นะครับมาดูกันว่าจะมีใครเข้ามาจีบเราไหมในช่วงนี้ นะฮะ โอเคนะครับในช่วงนี้นะฮะเรายังคงโฟกัสอยู่ในเรื่องของการงานการเรียนหรือภาระงานต่างๆที่เราต้องเรียนรู้และเติบโตไปอ่ะ คืออาจจะโฟกัสกับงานของคนวัยทำงานสำหรับวัยเรียนก็อยู่กับการเรียนการสอบนะฮะบางคนอาจจะครุ่นคิดในเรื่องของการอัปเกรดตัวเองอาจจะเป็นการเรียนต่อหรือเป็นการขยายพัฒนาในเรื่องของผลงานใดๆก็แล้วแต่ นะฮะ ลักษณะของ energy กองนี้ครับคือการปล่อยแบบทุกอย่างไปชิลๆนะฮะ ถ้าเป็นการสัมภาษณ์ แบบดาราก็คงตอบว่าโฟกัสเรื่องงานเป็นหลักนะฮะ ถามว่ามีคนเข้ามาไหมเอาจริงๆอะครับขอขยายนิดนึงนะฮะ เอาจริงๆอะคือมันก็เป็นคนเดิมๆที่วนเวียนกันอยู่ในชีวิตประจำวันเป็นเพื่อนเป็นเฟื่อนเป็น บางคนอาจจะเป็น friend zone <laughs> อะไรประมาณเนี้ยที่มันยังคงวนเวียนกันอยู่นะฮะแล้วก็ตัวของความสัมพันธ์เองเนี่ยไม่ได้พัฒนาไปไกลเท่าไหร่เพราะว่าตัวของเราเองอ่ะก็ยังไม่พร้อมอ่ะคือเหมือนกับคุยได้เรื่อยๆ เก็บไว้เป็น choice หรือว่าให้เป็นในลักษณะของการที่ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะครับมันก็ไม่ได้แบบว่า จะมีจุดพีคที่จะแบบมีใครเข้ามาแล้วปิ๊งเลย spark เลยอะไรประมาณเนี้ยก็ไม่ได้แบบเป็นใน way นั้น หรือว่าจะเหงาขนาดนั้นไหมก็ไม่เหงาครับเพราะว่ามีงาน อยู่เป็นเพื่อนคอยตามหลอกหลอนเราอยู่ <laughs> อะไรประมาณเนี้ยคือมีงานอะอยู่กับเราตลอดนะฮะไม่เหงาไม่เหงาถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้ มีคนใหม่เข้ามาแบบเป็นจริงเป็นจังหรือมีใครเข้ามาจีบขนาดนั้นมันก็เป็นคนที่รู้จักกันอยู่แล้วเห็นไส้เห็นพุงกันก็ ยังคงอยู่ในสภาวะที่แบบ ยังไม่ได้ชัดเจนหรือว่ายังอยู่ในสภาวะที่แบบ ยังไม่พร้อมอาจจะอยากชัดเจนแต่ยังไม่พร้อมอะไรประมาณนี้ด้วยหลายๆอย่าง อาจจะสลับกันก็ได้อาจจะเป็นฝ่ายเขาที่ไม่พร้อมด้วยครับแต่มองด้วย energy ของกองที่3นะครับมันเป็น energy ที่ยังไม่ได้โดดเด่นมากพอในเรื่องของความรักนะฮะ โอเคก็จบลงไปแล้วสำหรับทั้ง3กองนะครับขอบคุณสำหรับเพื่อนๆกองที่3ที่เข้ามารับฟังนะฮะคำทำนายเป็นอย่างไรสามารถ คอมเมนต์บอกหมอแต้มได้ นะฮะแล้วก็สิ่งที่อยากฝากไว้ก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามหมอแต้มเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ